เบิ่งไปเบิ่งมาบ่มีหมูเขามีแต่ช้างเขา
เฮ็ดเป็นแป้นเป็นแป้นเป็นแป้นนี่มีห้อยตีนสางเบิดเลยนะนี่ทุกคนเห็นห้อยเล็บมันทุกคนหนึ่ง สองสามสี่อันนี้เห็นกองใหญ่บักเบิ่มเทิมด้วยอันนี้ป๊อดโถ่ ขี้ช้างนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะว่าอันน่ะเอาไปใส่โลกเป็ดโลกไก่นะไปใส่ขอกเป็ดขอกไก่นะพี่หามบ่กินเลยทุกคน อันนี้คือโตที่สองทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนี่ไปเคียงคู่กันนี่เอา นี่ครับปล่อยมันให้ทุกคนอันนี้ครับ อ่ะไปต่อ อี พี สองทุกคน รอบแรง หรือว่าขาบแรงนะ เฮาสิพาน้องมานี่เลาะครัวเมื่อเลยทุกคน เลาะครัวเมื่อพุ่นแหละเมื่อทับเฮาพุ่น แล้วมาเบิ่งนำกันว่า ในรอบแรกนี้เฮาสิได้เพิ่มอีกจักโตทุกคน รอบเช้านี้เฮาได้ละสาม ไปไป
ไก่แดง
นี่เด่นอีแดงจะได้หมู มึงที่นี่โอ้ยมาไหลวางหันวางเฮาพักกินข้าวฮะ อืม มันแล่นสัตว์ออกมานี่นี่ซักออกมานี่นี่ นี่ตัวหนึง นี่ นี่เบิ่งห้อยสิประมาณสามสิบโลนี่แต่ว่ามันมีหลายโต หึ อ๋อ เฮาพักกินข้าวอยู่หันทุกคน เฮาพักกินข้าวอยู่หัน เฮาได้ยินเสียงลงมานี่มันเห่าแล้วก็มันไหลลงมาพี่ นี่แต่ว่าเฮาก็แล่นนำบ่ทันนะ บัดมาเบิ่งเลยอันนี้เห็นห้อยมันออกนี่ไกลๆนี่ทุกคน ไว้ในที่ โอ้ เจียแล่นสามโตก็เฮ็ดคือมือกระกระดอแท้ๆฮะ
ก้าวขาบ่อยากออกเลย
ว้า สู้ๆได้นะพันนะ อืม มีแต่คำมาลุยอย่างเดียวได้ทีมงานเฮา ไป อืม อืม อืมของอะไรกันทุกคน ฮะ นี่ นี่เขานี่ มา เอา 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 เบิ่ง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 สิแง่เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิแง่เบิ่ง อะไร ใช้หูน้อยๆนี่ฮะ โอ้ โอ้ยหูน้อยๆนี่ มันมีดอก นี่แล่นแล่นน้อยแหละเขานี่ หูน้อยๆนี่ เร็วไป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 มันไปมัน ฮะ ไปไปไป ไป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 ลุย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  เด็กๆเนาะ อันนี้นี่มันห้อยสางทุกคน นี่ นี่แม่นนะอันนี้ฮะ นี่ นี่ เบิ่งความใหญ่มันนะ โฟ โฟ ปอ โตนี่ นี่ นี่ ใหม่ๆนึงได้นี่ทุกคน ใหม่ๆน่าจะประมาณเมื่อวานหรือว่ามื้อซืนนี่แหละเพราะว่าฝนมันตกนะนะ ตกหลางแน่น้อยหนึ่งนี่ อยู่แถวนี้นี่ สร้างปลามีทุกคนอยู่แถวนี้ นี่ เมื่อคืนนี้ในบ้านใหญ่เฮาเพิ่นเพาะแถวนี้แหละนี่เพิ่นเพาะแถวนี้ เพิ่นเพาะมันเขากินหมกม่วงนะ แถวนี้แม่นเบิดเลย มีแต่บอนมันอยู่เลยแถวนี้ลงไปนี่นี่มันสิเป็นอันนั้นจ่ายเซ่ทุกคน เซนวนลงไปนี่นี่ ลงไปนี่ แล้วแม่นเบิดนี่เหาะมันมานี่ออกมาแถวนี้ มันมาหากินอยู่แถวด่านแถวนี้นี่นี่ ฮะ เพราะว่าเฮามาหาเลาะครัวนี่ เฮามาไกลอยู่แล้วทุกคน ประมาณสามสิบกิโลได้นะหรือว่าประมาณยี่สิบปลายกิโล เฮาเลาะครัวมาจากที่พักเฮานี่ เฮามาเลาะครัวอยู่นี่นี่ บอนอันน่ะบอนที่คนบ่ค่อยมาปานใดทุกคน ฉะนั้นแหละสัตว์ป่านี่มันก็สิหลายแหน่จักหน่อย มีทั้งช้างป่าแหน่แล้วก็เป็นเป็นประเภทหมูประเภทแล่นนี่ก็คือสิหลายอยู่ดอกทุกคนแต่ว่า น้องหมาเฮานี่มันกำลังเข้าครัวตอนนี้ แต่ว่าเฮามาเห็นฮอยช้างนี่ใหม่ๆจักเฮาสิไปพ้อมันอยู่บ่อนใดยังบ่ทันจักทุกคนยังยังบ่ทันรู้นะ เฮาก็ย้านอยู่ได้ทุกคนเฮาพ้อนี่เฮาก็พยายามสิหลีกเว้นเฮาบ่ปรารถนาอยากพ้อมันดอกทุกคน แต่ว่ามันมีอยู่ในในดงใหญ่นี่มันอยู่ในนี้แหละอีหยังนายพราน อีหยัง
ขี้ช้าง
ขี่ช้างบ่
แม่น
อือ
บ่ได้ร่นเด้นี่ว่านนี่บ่จัก
อ๋ออันนี้คือขี่ช้างนี่ทุกคนนี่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 
แม่น
ขี่ช้างตัวเห็นห้อยมันวงยานี่แม่นบ่
แล้วก็ที่ทีมงานเราเห็นว่ามันกินบักม่วงอะ
แม่นอะไรเนาะ
ที่ ทีมงานเรามาไต่ตานี่ คือบักม่วงป่า
อ๋อ อันนี้นี่มันกินนี่มีหมักมีหมักม่วงนี่นี่ในหมักม่วง
พอกเนาะ
แล้วก็หมักพอกนี่ทุกคนหมักพอกแล้วก็อันน่ะ เศษของไม้ไผ่ไม้ไร่หยังต่างๆนะนี่ที่มันกิน เป็นเป็นพืชหยังต่างๆนะมันกิน
ดมเบิ่งเบิ่งแม่นบ่ล่ะพิสูจน์
ดมมึงเบิ่งเจ้า
ฮะ เอาก่อนเจ้า
บ่ข่อย
เออ
ข่อยฮู้เลยแหละว่าเป็นขี้ช้างนี่ก็ได้ อ่านี่เห็นบ่นี่อันนี้เฮารอครัวมานี่ เริ่มยับเข้าใกล้ยับเข้าใกล้บ่อนที่อันน่ะช้างมันอาศัยอยู่เลยทุกคน อยู่ในดงนี้แถวนี้นี่ น่าสิเป็นบ่อนมันอยู่ทุกคนแถวนี้ ทางนี้นี่มันเป็นดงใหญ่แน่นี่ นี่ มันอาศัยอยู่นี่นี่ตลอดแล้งตลอดฝนเลยเพราะว่ามันอยู่อยู่ติดกับเซอยู่ใกล้กับเซยามแล้งนี่มันสิลงเซทุกคนมันสิลงไปแม่น้ำใหญ่และพอดีช่วงยามฝนหรือว่ายามที่มันมีน้ำอยู่แถวเทิงหลังภูแล้วมันสิกลับเข้ามาอยู่ในดงใหญ่นี้อันนี้ขี่มานี่ที่เราเห็นนี่น่าจะประมาณสองวันหรือว่าสามวันขี่มันนะจักสิพ้อโตมันอยู่ไสบ่จักทุกคนย้านเลยย้านทุกคนนี่นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งของขี่มันนะนี่อันนี้ขี่ช้างนี่ทุกคนนี่นี่ขี่เก่าขี่ใหม่มีเบิดนะนี่อันนี้นี่นี่ขี่ตัวนี้นาสิแต่เฮิงเลยนาติแต่ช่วงประมาณอ่าเดือนสิบยามฝนนี่นี่แม่นเลยนี่มีเบิดอันนี้แถวนี้ฮะมีแต่เขตมันเบิดอันแถวนี้เอามาเยือนถิ่นมันทุกคนไปเลาะไปเรื่อยๆทุกคนที่พักเข้าอยู่พูนทางหลังพูนพูนเอาเลาะมาพี่แล้วสิโค้งเกี่ยวอ้อมหัวพูนไว้นี่ไปเลยนี่เพื่อหอที่พักเข้านี่พอแห้งทุกคนนี่ทีมงานเฮาอย่างมื้อนี้ไปตัวนี้เห็นกองใหญ่ทุกคนอันนี้เห็นกองใหญ่บักเบิ่มเทิมด้วยอันนี้ป๊อดโธ่อันนี้ฮะกินกับปกติเลยทุกคนบ่มินปกติกะเศษกอไผ่เศษใบไม้ใบตอกเศษพืชหยังต่างๆนั่นแหละอืมขี้ช้างนี่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะว่าเฮาเอาเก็บเมื่อบานทุกคนเก็บเมื่อบานแล้วก็เอาไปใส่อันน่ะเอาไปใส่โลกเป็ดโลกไก่นะไปใส่คอกเป็ดคอกไก่นะอันนั้นคือพี่หาบ่กินเลยทุกคนพี่หาบ่กินความหมายว่าพี่หานี่ก็คืออันน่ะโรคห่าแหละทุกคนโรคที่มันเฮ็ดให้อ่าสัตว์เลี้ยงของเฮาหันตายตายแบบบ่บ่ฮู้สาเหตุถ้าว่าเฮาเอาขี้ช้างไปใส่นี่มันสิบ่ตายทุกคนประเภทแบบว่าเป็นเป็ดเป็นไก่เฮาหรือว่าสัตว์เลี้ยงเฮาหยังต่างๆนะอ๋อโธ่อันนี้นี่บ่ต้นมะม่วงตัวที่
นี่แหละ
อันน่ะ
ตัวคืนนี่แหละนี่
อ๋อ
มึงที่ที่แป้นที่เบิดนี่มันเหยียบนี่แป้นที่เบิดนี่
อันนี้ต้นมะม่วงต้นนี้นี่พานใหญ่เฮาเพิ่นมาเลาะไต่ตาเมื่อคืนนี้เพิ่นเห็นบักช่องหางมันเข้าทุกคน
นี่แหละคืนนี่ว่าสินั่งนี่แหละคืนนี่
อ๋อ
ว่าสิขึ้นนั่งนี่
บัดสินั่งนี้
<laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาบ่มีหมูเขามีแต่ช้างเขา
<laughs> มีแต่สร้างเขาอื
บ่ไหวย่านแล้วก็
ม
ไปบ่นั่งซ้ำ
อันน่ะนี่เบิ่งทุกคนเฮ็ดเป็นแป้นเป็นแป้นเป็นแป้นนี่มีฮอดตีนสร้างเบิดเลยนะนี่ทุกคนนี่นี่นี่แม่นปุ๊ดนี่มันเที่ยวมากินหมักหมักม่วงนี่นี่โอ้ยอันนี้เบิ่งอีเบิ่งตีนมันนี่ทุกคนนี่อ้าโธ่โอ้พุ่นน่ะนี่นี่เมื่อคืนนี้แม่นบ่
คืนนี้แล้วนี่
โอ้เฮ้ย
หนาวกระต่ายนี่
อ้าโธ่หมักม่วงนี่ดกอีหลีอันนี้ฮะนี่นี่ฮะ ฮะ อู้มีอยู่สี่ห้าโตเด้อเบิ่งเนาะ โอ้มันเป็นบัดทีบดอกอันนี้ฮะ อืมโอ้มันเข่าคู่มือนี่ฮะเบิ่งนี่เนาะ นี่อ้าโตทุกคนเลย หมักม่วงป่า หมักม่วงป่านี่ สร้างป่านี่ในพานเฮาเพิ่นเพาะออกมาขึ้น มันมาเข้าในต้นมะม่วงต้นนี้แหละ มีอยู่ประมาณสี่ห้าโตเพิ่นว่า อ้าโตอันนี้ หารถยานกับพ่อแห้งทุกคนครัวแล่นก็บ่เป็นครัวแล่นนะย่านมันนี่จักสิไปเพาะมันอยู่ไสทุกคน อ๋อโธ่อันนี้ฮะ โอ้ทุกคน เบิ่งเห็นห้อยเล็บมันทุกคนหนึ่ง สองสามสี่ อันสี่เล็บป่ะวะหรือหาเล็บวะ นี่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 ห้อยเล็บมาเลยนี่ทุกคนนี่หนึ่งสอง สาม จักจักเล็บกับบ่ฮู้คือกัน มึงตีนี่ป๊าดโธ่อันนี้ โอ้ อ๋อ มื้อแรกนี่ เฮาคาดว่า มันน่าจะมาเข้าอีกคนสร้างป่านี่นะ เฮาเบิ่งจากห้อยมาแล้วมันมากินหมกม่วงนี่เข้าคู่มือทุกคน อยากมานั่งอยากมานั่งหางดักอันนั้นหมูป่านี่ก็คือสิบ่บ่หานมานั่งอะไรทุกคนเดี๋ยวนี้ฮะ ในพานเฮาเพิ่นว่าสิมานั่งเมื่อคืนนี่ก็เพิ่นก็ยังบ่หานทุกคน อันนี้ แต่ว่าเฮาเบิ่งจากห้อยแล้วหั่นบ่บ่เห็นห้อยหมูป่าเขาได้ทุกคน มีแต่ห้อยสร้างป่าเขา อืม อ๋อก็หวานได้ทุกคน หวานอยู่ อืม หวานหอม เฉพาะสร้างมันหมักทุกคน ใครตัวมันบอกใส่เนาะเฮ้ยเนาะ <laughs> อืมเอาไปไป เฮาสิพาน้องมากับทีมงานเฮานี่ เลาะเว้นหนี้จากบ่อนนี่ทุกคน อยู่หม่องนี้นี่มันเสี่ยงเกินไปนะ ครัวแล่นก็บ่เป็นครัวแล่นทุกคนเลย บ่ได้ก็อย่ามันนะแล่นนะ หึ ใช่เลย ฮะ ต้นต้นกกกินกหรือกกหยังนี่ กกซื่อๆหั่นบ่ บ่แม่นบ่กกตัวนี้ งางาเทิงบ่ แฮะขึ้นขึ้นขึ้นตัวนี้บ่ได้บ่ขึ้นกกตัวนี้แล้วก็คล้องเอาหั่น มันอยู่งาใด มันซี้ไปพุ่นบ่ ตัวใหญ่ปานใดเลย มาหลายขึ้นอีกแล้วทุกคน มาหลายขึ้นกกใหม่เลย แต่ว่ากกใหม่นี่ใหญ่ ขึ้นบ่ได้ดอกทุกคนอันนี้ เอาจะเขาจะเอาด้วยวิธีใดแหละ งาใดงาใดงาใด
งานนี้ตัวที่สอง
ฮะ
ให้งาตัวที่สองชื่อไป
งาตัวที่สอง ใส่วะ ซ้ำไอ้น้ำบ่งาซ้ำคาโถยบ่
บ่ตกกุดรถบ่
โอ้ยสูงลีอันนี้ฮะ ขึ้นได้อีบ่จักนี่นะพระ แต่แต่เก่าพันมองคือจังบ่พลาดนะเนี่ยนี่
มันบ่อันนั้นนะ
ฮะ โตนมันสูงผลเนาะ
เออ
มันใหญ่
พลาดโลด
ใช่เลย
เฮาก็มาใกล้แน่
ใส่วะ ผู้
โพูน
โอ้ยความสูงกันนะ
อยู่ปลาย
เออ ถือบ่เฮ้ย ฮะ อ๋อ คุณนะ อ๋อ ฮะ ถือบ่เฮ้ย ถือได้ฮะ ฮะถือเลยถือเลยเฮ้ย ฮะ โอ้ลงยากเลยอะนะ โห ฮะ บางพูนลงมาห้องก็เป็นส่วนอยู่ลงมาห้องเลย เอาเอาอีกเบิ้งบาทหนึ่งเอาอีกเบิ้ง ฮะ สูงทุกคน ประมาณเศร้าเมตรได้นะ ยาก ทีมงานเขายิงเอาตอนนี้ ฮะมุมมุมขึ้นคือเก่าทุกคน แต่ว่าเขาบ่ได้ขึ้นต้นมันได้เขาขึ้นต้นทั้งขางมัน ต้นมันเองเขาขึ้นบ่ได้ เขาสิขึ้นเขาสิขึ้นยิงเอาต้นทั้งขาง เฮ้เขายิงตกแล้วเสียทีมงานเขาไปเก็บเอา เด้อ เออ เออตกแล้วตกแล้วเอาแม่แม่แม่ เห็นป่ะ เฮ้ยปลาดิฮะนะ เอาตกแล้วบัดนี้ทุกคน อ๋อเจ้า เอา เออเออเออ เห็นป่ะอย่าให้มาครบเด้อ เออ ตกเลย ขับขึ้นมาน้ำปั้นนี่กะคือสิบ่ได้มันทุกคนนะ ฮะไป เบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งหนวดมันแหน่ตัวใดตัวเอาอย่างหยาบ โอ้ตัวนี้ โอ้ใหญ่อยู่ทุกคนประมาณโลหนึ่งโลปลายนะ นี่ เฮ้ยเพื่อสิเอาได้เนาะ ไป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  ทีมงานนักล่าเฮาคือสิเมื่อยแล้วทุกคนนะ ไปไปไป รอกลัวเมื่อพอแล้วไป
โทรศัพท์เขาเรียก
โอ้อันนี้คือที่พักเขาทุกคน โอ้โหก็จะมานได้นี่ทุกคนเบิ่งหิงบักใจมันเอานะฮะ นี่ สงสัยอย่างมุงถอกใหญ่อันนี้
อันนี้หลักฐานกัน
ฮะฮะโอ้
อันนี้
โอ้ นี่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 หลักฐานทุกคน ปาโถนะฮะ โอ้บักทอกได้นี่เบิ่งแขวนี่ทุกคนนี่แขวทั้งเทิงนี่ นี่ถ้าว่าแขวทั้งเทิงนี่ยาวป่านนี่นี่แขวทั้งรุมนี่แห้งยาวกว่านี้เลยทุกคนอันนี้คือกะโหลกหัวมันนี่ หมูถอกใหญ่นี่ ปาโถกระเจ้ามานเลยอันนี้ทุกคน นี่อันนี้คือทับเขานะนี่แต่ว่าเขาเมื่อไอได้อยู่ประมาณอ่ะนะ ได้อยู่ประมาณ สี่ห้าวันได้เลยนะนี่ ฮะ ไปไป แล้วก็ เลาะหอบทีบนอนนะพานเนาะ
ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ค่อยค่ำลง
มีแห้งดิ
หาช่วงแรกนี้ เข้าไปหากันในคนก็ได้ตัวเดียวเนาะได้เต็มเดียวเพราะว่าสภาพอากาศเข้ากับเป็นใจเลยเนาะ ผ่าห้องผ่ารั้ว
ใช่ไหม
คือฝนที่ตกเลยแม่มันได้บอก
อาบเด้เนาะ
เตรียมเลยอาบน้ำอาบในแล้วเข้ากับที่นี่ขึ้นทับ
ว้าย
อย่ามาตัวหน่อยน้อยๆเนี่ยสิ
อืม
ฮ่า
มา เป็นอีกบ่อยาก เราแต่ว่าไงมาช่วยนะเป็นอีกบ่อยาก
พักผ่อนก่อน นะพานเฮาก็เมื่อยน้องม้าก็เมื่อยกินน้ำกินไหน น้ำนี่ก็ใช้อยู่ในระดับหนึ่งทุกคนเพราะว่าฝนตกกำลังสองงวดสามงวดนะ ที่จริงนี่ น้ำนี่มันใสกว่านี้ได้ นี่ กบหลายได้ทุกคนนะมองนี่นี่ มองนี่มีแต่กบ นี่ ถ้าว่าย่ำฟ้าไหม้ฝนไหม้มันย่างกบแถวนี่โอ้ยเบิดเท่านั้น กบนะ นี่โดยเฉพาะในถ้ำนะบอลนี่นี่ ฮะ ถ้ำนะบอลนี่โอ้ยเมืองกบทุกคนเลยบ้านกบเมืองกบอยู่ในนี่นี่ นี่ถ้ำตัวนี้ นี่ นี่เบิ่งบอลอยู่มัน นี่ เบิ่งบอลอยู่มันนี่ โพ เบิ่งแต่อีหัวมันก็พอแห้งเลยทุกคนนี่อีหัวกบนี่ ได้หลายได้ นี่แทน นี่ไฟมาส่องเขานี่เห็นตึกแต่กบนี่ฮะ ไปมานี่ทุกคน เรากลับที่พักเฮา ค่ำละ มาเอาเลยทุกคน มาเอาเลย ฮะ ฮะ แม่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  เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้เรียบร้อยเลยเฮ้ย ฮะ ปอตัวบักไงมันอันนี้ฮะ ตัวบักอีเคงเลย นี่ ฮะ ผลงานหมอได้เฮ้ย มังการกับบักดำ ปอตัวตัวบักใหญ่มัน ฮะ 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 ปอตัว โอ้ใหญ่ลีเลยเบิ่งหางมันทุกคน เบิ่งเงาหางมันเลยนะอันนี้ผู้เต็มกำเลย นี่โอ้ตัว นี่ เอาใช่ เอามา อืม มานส่งทางกลับบ้านทุกคน น้องมามันส่งทางกลับบ้านอันนี้ครับ เอาเอาแบ่งกันถือ แบ่งกันถือหนัก ฮะ อ่ามา ไปมาเซ็ตตัวนี้ก็ได้ มาคูบเอากับดินทุกคนเลย มาเอากับดินเลยเข้ามาบ่ท่าน ใต้ช้ำตัวนี้ประมาณสองโลปลายตัวนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เล่นเล่นเล่นนะพาเล่นเล่นเล่น กำลังได้ตัวนี้ยากเลยทุกคน มาเฮาอีกแล้ว มาเฮาต่ออีกแล้วเนี่ย ฮะ ฮะ นี่ขึ้นต้นนี่บ่ ต้นแค่พอยนี่บ่ ใช่ โอ้ฮะเดหันหันหัน หันอยู่ในอยู่ในลำนี่ เออเออฮะเดฮะ นี่นี่งาตัวนี้นี่นี่ ฮะเด ฮะ
นี่นี่ทุกคน
นี่เออเออ
ต้นนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้เด้เด้ แต่ขามันนี่
เห็นแล้วทุกคน
นักล่าเขาจัดให้เลย
น้องม้านี่ไล่ขึ้นต้นนี่ห่างจากบอนที่เขาได้บางอย่างนี่บ่พอหาสิบเมตรซ้ำ เฮาแล้วเฮาอีกเฮาแล้วเฮาอีกเฮาต่อๆกันเลยนี่ นี่รอบคำนี่แล่นแหงลงทุกคน แต่ว่าปัญหานี่จักว่าเฮาสิขึ้นได้จักบ่นี่ต้นมันใหญ่ทุกคนสิจะได้ละสิสิได้เฮ้ยบาดนี่ โอ้ ต้นมันใหญ่อันนี้ฮะ
โอ้ยบ่ได้ดอก ให้แล้วมากอด
อืม บ่ได้แม่นบ่
ใหญ่มัน
สิขึ้นได้จะได้มันใหญ่มันกอดบ่หุ่มอันนี้ฮะ แล่นก็โตบักใหญ่มันอยู่ได้นี่ฮะ
ได้
โอ้สิได้ดิสิจะได้ คันสิยิงนี่ตายได้เฮ้ยเนาะ คือเฮายิงตรงอย่างนี่เสร็จเลยบ่ยัง
อันนั้นแหละพระ โอ้ย
<laughs>
แต่กลัวนี่ก็ยังขึ้นมา
ฟานมองก็เมื่อยเลย <laughs>
จะได้นะเฮ้ย
เอา เฮ็ดบ่งคล้องมานี่ สิเป็นตาขึ้นได้อีบ่แหละนายพระขึ้นบ่ได้ก็ถอยเด้อ
ได้ก็
ขึ้นบ่ได้กับ
ต้องถอยได้
เออขึ้นบ่ได้ก็ถอยลองเบิ่งก่อน มันยากๆในจักหน่อย อืม เอาออกมาใส่ท่าเขียดตะปาดเจ้าฮะ
ตอนนี้นายพรานเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ
อ่าเห็นบ่ อ่า
เออ
โอ้ยเรื่องจิกจอยของพานมองอันนี้ฮะ
เออ ทำนี้
อากูย
งานยังยากหินหินแม่นพันมองจัดแล้วนะทุกคน
เอาสู้ๆนายพาน
เอา
ก่อนนี้เป็นร่องเจ้าแล้วเรื่องขึ้นต้นไม้นี่ เอา ได้แล้วบ่
นี่
เรียบร้อยแล้วทุกคน
เรียบร้อยแล้วทุกคน
เออ
บ่วงยากแล้วทุกคน
ได้แล้วบ่เออจังซี่เออ เอา นี่ คล้องได้แล้วบ่นี่ โอเค ได้บ่ประมาณโลหนึ่งโลปลายนะผ่าน
ประมาณโลหะ
ประมาณโลหะโลครึ่งเนาะ เกือบสองโลพอได้หั่นนี่โตห้าวอีหยังอันนี้ อ๋อโตพอนมองเห็นเลย <laughs> เก่งอหลีพอนมองนี่
สุดยอดยังวะ
ใส่กลางมันเลย ล็อกกลางมันโหลด เราลงมาซอได้น้องม้ามันห่มใส่นี่เว้นตายเลยฮะ
เอา ประมาณ
โอ้
เออ
นะครับ
จะเฮ็ดคักเนาะในผ่านเนาะ
เอา
อืม
อืมบานี้ปอดโกกห่าง
ตอนนั้นเพิ่นตีทะแนงเว้าเลย
<laughs>
ถึงมาฮอดเนาะว่า
อืม
ตีทะแนงเว้ากับเก่าเฮาถึงหัวโลน
อ๋อโธ่ ปอดห่อไว้ห่อไว้ห่อไว้น้องม้ามันสิเห็น
ไง
ห่อไว้ห่อไว้เออ ห่อไว้ ปอดโธ่มาเบิ่งเบิ่งหั่นนะพะ เบิ่งเบิ่งหางมันปอดโธ่พิลึกอหลีอันนี้ ห่อไว้เด้อน้องม้ามันสิเห็นห่อไว้ห่อไว้
หางใหญ่เนาะ ใหญ่อีหลีหาง
เมื่อย
อืมโธ่ ขอนับถือใจเจ้านะพะ
จับเบิ่งหน่อยเด้อ
แต้มที่หกเนาะ
แต้มที่หก
เออ
สำหรับมื้อนี้
สำหรับมือนี้
อืม เอา
ไป
อืม เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
ไป
เดินต่อเนาะ ครับครับครับผมทุกคน ทานที่เฮาอยู่อยู่เนาะ
โอ้ยบักไล่ก็ได้ <laughs> ไปหาไหมหาไหม
ได้ โอ้
อ่ะไปมานี่ไปต่อ สามแต้มแล้วทุกคนรอบแรกนี่เขาได้สามโต ของเช้านี่เขาก็ได้สามรวมกันกับผู้ที่เป็นหก สำหรับมือนี่ และยังระยะทางเขาสิครัวเมื่ออีกนี่แต่นี่จนหอดค่ำหอดมืดไปแล้วเขาสิได้เพิ่มอีกโตทุกคนไป ฮะ โอ้ยมันครบเอาละบ่จักขนาดฮะ
เบิ่งได้ตัง
โอ้ยมันหยาดกันเลยมันหยาดกันเลยฮะ ฮึ
แม่นบ่เลย
ฮะฮะ เอาแม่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  ฮะ โอ้มันหยาดกันแล้วฮะมันหยาดกันแล้วฮะ
ยังเงาขอยานเอาโคมมา
เบิ่งเบิ่งฮะ ฮะ ฮะ
มาเฮ็ดอีกแล้ว
เต่าทุกคน เต่า น้องมาเฮามันพอเต่ามันเห่าเต่า ใช่ละจักโลละประมาณจักโลละ
ได้ยูโรหนึ่งเว้ย
ประมาณโลหนึ่งโอ้ปล่อยมันเด้อปล่อยมันเด้อปล่อยมันเด้อ
โอเคโอเค
ปล่อยมันปล่อยมันบ่เอามันดอก เอาเอาผมไปปล่อยใกล้ๆผมมันมุมปากหมา
ท่าน
เออมันใกล้จากหมานี่
เจ้าไปปล่อยข่อยสิเอิ้นมาไปเด้อ
เออมันไป
เพราะว่า
เออขอเชิญมาไปจะเอาไปปล่อยอยู่ใกล้เด้อเออเออเออมาเด้อมาเด้อ
ไป ไปนายพรานไปก่อนเอิ้น
มาเด้อมาเด้อ พูนเอาไปปล่อยมันอยู่พูนอยู่โน่นพูน
เดี๋ยว
ลงห้องพูนก็ได้
เออให้ให้มาวิทย์แหละพวกเจ้าจะปล่อยเด้อ
เออ ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะไปไปไป
ปล่อยมันทุกคน เต่าหันห้ามบ่เอาเต่า ไป ปลามันออกแม่ไปลูกปล่อยแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
เออโอเคไปมานี่ ใช้ตัวไรอีกเลย
นี่นี่
ฮะ
ก็ดิ
เอาอีกเลย เอาเล่บาดนี้ทุกคน นี่ อันนี้คือตัวที่สองทุกคน ตัวที่สองนี่ลงมาเอามาเพาะอยู่นี่อีกเลยนี่นี่ ตัวทำอิฐตัวที่หนึ่งนี่เขาปล่อยเลยอยู่เทิงนี่เขาปล่อยเลย ตัวนี้น่าจะเป็นคู่มันทุกคน คู่มันนะนี่ เบิ่งอ๋อได้อยู่ประมาณโลหนึ่งทุกคนอันนี้
เหนียว
พอแล้วห้ามบ่เอาดอก
อ้าวตัว คู่มันทุกคน อันนี้ สองผัวเมีย ปล่อยมันคือเก่าทุกคน
ไปเถอะ
เอาไปนะพานเอินไปอีหุ้ยนี่เอินไปเอินไปเอินไปมานอนเผานี่นะ
เอิ้นเอิ้นนายพรานเอิ้น
อันนี้คู่มันนี่ทุกคนนี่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 คู่มันนี่ตัวนี้ยังพอตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สองนี่เอินไปหน้ามานี่มึง ไปไหมไปไหมไปไหมไปไปไปเมื่อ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 คำเลย นี่ เอา ไป อยู่รอดปลอดภัยนี่ไปเคียงคู่กันนี่เอา นี่ครับปล่อยมันให้ทุกคนอันนี้ฮะ เต่านี่อาจจะเป็นเต่าน้ำทุกคน เฮาเบิ่งนี่ มันสิย้ายบอนอยู่ลงไปนี่นี่มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำค่ำแล้วมันสิย้ายขึ้นไปอยู่พุ่นอยู่อยู่พุ่นมันก็มีน้องน้ำคือกัน มันไปสองโตเลยทุกคน แต่ว่าเฮาบ่เอาบ่แม่นจุดประสงค์เฮา ไปมานี่ทุกคน กลับ ค่ำเลย ฮึ มาตัวไรล่ะเฮาบ่ บ่ บ่เพีย มาตัวใดเลยเราเฮาฮะ
เอายัง
เอาละ
ได้เลย
เนี่ยเนาะ
ได้เลย
นี่
หึ
นี่ เอาละนี่
ยัง
แน่นอนนี่
แล่น
ใหญ่ทำไร
โอ้โหตัวทอกกระปอมมันนี่แล่นฮะ
ตายแล้ว
เออเกยปล่อยมัน ปล่อยมันโลดแล่นหน่อยฮะ พยายามมันแหละ ไป ไป เดินทางกลับ เลาะตั้งแต่เช้าจนมืดนอนนะพาเนาะ อ่าเถอะ ไปคักอะไรนี่ไปจนจนม้าเมื่อย ม้าก็จนลบเมื่อสองโตมาก็ได้ ควมไปไกลแห้ง ทีมงานเข้าไปมันเป็นหยอกๆนะ <laughs> ฮะโซมาพาขวดแล้วมันทุกคนเฮาสิได้กลับทับก่อนนะ ค่ำเลยมืดเลยทุกคนเลย เพื่อเฮาสิกลับเมื่อฮอดทับนี่ก็ ประมาณสองกิโลเมตรไปปลายๆเลยประมาณนี้แหละทุกคนเฮามาใกล้แน่นะ แต่ก็ยังถือว่าใกล้แน่ ยังบ่ลุบทุกคนเลยเฮายังมานอยู่มานเติบ เพราะว่า เฮาไปเลาะกัวบางเช้านี่ก็ได้สามโตวแล้วก็รอบแรกนี่ก็ได้สามโตวคือกันรวมกันก็พอดีเป็นหก ก็ถือว่าบ่ลุบทุกคนสำหรับมื้อนี้นะ มีแต่ว่า คลิปวิดีโอหน้าค่อยพ้อกันใหม่ทุกคนเลยสำหรับมื้อนี้นี่เฮาสิกลับก่อนเพื่อสิมื้อฮอดนี่ก็พอแห้ง